นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ เอ พี Honda การเปิดตัว All New Honda CRF สามร้อย แอล และ All New Honda CRF สามร้อย Rally Adventure Bike เผยราคาเริ่มต้น หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท วางจำหน่ายแล้วตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไป ที่ศูนย์ Honda Wing Center และ Honda Big Wing ทั่วประเทศ All New Honda CRF สามร้อย แอล และ All New Honda CRF สามร้อย Rally พัฒนาขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Tear No End of the Road ไปทุกที่ที่ไม่มีทาง ทะยานไปกับขุมพลังใหม่ เครื่องยนต์ สี่ จังหวะ ดี โอ เอช ซี ขนาด สามร้อย ซีซี หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ส่งกำลังด้วยชุดเกียร์ หก สปีด พร้อมระบบ Assist Slipper Clutch ควบคุมรถได้ดั่งใจ ช่วยป้องกันล้อล็อกขณะเปลี่ยนเกียร์ น้ำหนักรถเบากว่าเดิมถึง ห้า กิโลกรัม เพิ่มความคล่องแคล่วควบคุมง่ายยิ่งขึ้น ช่วงล่างติดตั้งโช้คหน้าแบบหัวกลับขนาดใหญ่ สี่สิบสาม มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับระบบการสั่นสะเทือนหลังแบบ Pro-Link รองรับแรงกระแทกได้ทุกรูปแบบ สำหรับ All New Honda CRF สามร้อย แอล ดีไซน์โฉบเฉี่ยวปราดเปรียว สไตล์รถวิบากยุคใหม่ โดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี ใหม่ แบบหกเหลี่ยม เฮกซากอน พร้อมผจญภัยได้ทุกเส้นทาง ทั้ง On-road และ Off-road ขณะที่ All New Honda CRF สามร้อย Rally ตัวลุย สไตล์แรลลี่ เท่ แกร่ง ดุดัน ด้วยชุด feeling ดีไซน์เฉพาะตัว ติดตั้งแผ่นรองกันกระแทกใต้ท้องเครื่อง บิดสนุกเร้าใจไปได้ไกลกว่า ด้วยความจุถังน้ำมันใหม่ สิบสองจุดแปด ลิตร ทันสมัยด้วยไฟหน้าและไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี เอ พี Honda พร้อมวางจำหน่าย All New Honda CRF สามร้อย แอล และ All New Honda CRF สามร้อย Rally ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไป ที่ศูนย์ Honda Wing Center และ Honda Big Wing ทั่วประเทศ โดย All New Honda CRF สามร้อย แอล ราคาแนะนำที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ในส่วนของ All New Honda CRF สามร้อย Rally ราคาแนะนำที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสองร้อย บาท